สำหรับคุณผู้ชมหลังจากปี สองพันยี่สิบ นะครับที่เราได้รู้จัก Toyota Corolla Cross และเขาทำยอดขายถล่มทลายในบ้านเราไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ สองพันยี่สิบสี่ ครับเขากลับมาแล้วครับกับการอัปเกรดครั้งใหม่ ใส่ออปชันมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นนะครับและวันนี้เราอยู่ที่ Toyota Life Space เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้า New Toyota Corolla Cross Generation ล่าสุดครับผมหลังจาก Minor Change สำหรับเจ้า New Corolla Cross นะครับในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ณ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยจากเดิมนะครับ ห้า รุ่นย่อย ตอนนี้เขาเหลือ สี่ รุ่นย่อยนะครับ ก็จะแบ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นที่เป็นเครื่องยนต์สันดาป เครื่องยนต์เบนซินนะครับ แล้วก็อีก สาม รุ่นเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดล้วนๆนะครับผม ส่วนพ่อหนุ่มคนนี้นะครับเขาก็เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ เป็น entry level ในของกลุ่มเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ จุดเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นเห็นเลยนะครับ ก็คือเรื่องของมุมมองด้านหน้าก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้จะมีการปรับในเรื่องของกระจังหน้านะครับ แล้วก็กันชนหน้าใหม่นะครับ ตัวโลโก้เนี่ยก็จะมีการสอดแทรกด้วยโทนสีที่เป็นสีฟ้าเพื่อสื่อถึงความเป็นรถไฮบริดมากขึ้น ในส่วนของไฟหน้านะครับเขามีการปรับดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี Crystal นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี Sequential ตามด้วยไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ที่เป็นดีไซน์ใหม่เช่นกัน ในส่วนของล้อนะครับ ก็มีการเปลี่ยนใหม่ด้วยกันนะครับ เป็นดีไซน์ใหม่ เป็นลวดลาย two-tone นะครับ ปัดเงา ส่วนขนาดเนี่ยก็มีการอัปเกรดมาให้เป็นขนาด สิบแปด นิ้ว รัดด้วยยาง สอง สองห้า นะครับ ห้าสิบ อาร์ สิบแปด สำหรับเครื่องยนต์นะครับ ก็ยังเป็นอะไรที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ กับเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ ก็จะประกอบด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ กับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ภายในห้องโดยสารนะครับ ต้องบอกว่าสะดุดตามากๆนะครับ กับการตกแต่งนะครับ ภายในเนี่ยครับเบาะแล้วก็บางส่วนของแผงประตูเนี่ยเขาเลือกใช้โทนสีแดง dark rose นะครับ เพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงไฟห้องโดยสารด้วยนะครับ ที่เขาเลือกใช้เป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเลย แล้วก็มีการกล่าวถึงนะครับ ว่าตัวตะเข็บที่ใช้ตัวนี้เป็นด้ายจริงนะครับ เป็นด้ายจริงๆที่ ตัดเย็บจริงๆนะครับผม แล้วก็จุดที่ต่างจาก ตัวที่เป็นรุ่นสูงกว่านี้นะครับ ก็คือตัวหลังคา หลังคานะครับ รุ่นนี้จะเป็นหลังคาธรรมดา แต่รุ่นสูงกว่านี้จะเป็น Panoramic Glass Roof นะครับ เป็นแบบ Frameless ด้วย สำหรับเบาะนั่งนะครับ ในฝั่งของผู้ขับขี่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ส่วนฝั่งนี้ฝั่งผู้โดยสารก็จะเป็น manual นะครับ สามารถ ปรับเลื่อนได้ด้วยตัวเองนะครับผม จุดต่อมาที่มีความแตกต่างก็คือหน้าจอตรงนี้ครับ จอกลางตรงนี้จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะจากเดิม เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็เป็น High Definition นะครับ แล้วก็สามารถรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายได้ด้วย แผ่นบังแดดนะครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยมีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับ แล้วก็มีไฟมาให้ด้วย ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีนะครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้เป็น Head Unit ที่ control ในเรื่องของไฟในห้องโดยสารนะครับ ที่เราบอกว่าเมื่อกี้เขาเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลย ส่วนของกระจกมองหลังนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่ายังยังเป็น manual นะครับ ไม่ได้เป็นแบบปรับแสงอัตโนมัตินะครับ ซึ่ง อันนี้เรายกให้แล้วกัน เพราะว่าโดยส่วนตัวผมก็ไม่มาไม่ติดอะไรนะครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะแบบ นิดนึง ก็อันนี้ก็แล้วแต่ ในส่วนออปชันเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เนี่ยเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็มีระบบ auto brake hold มาให้ ส่วน Wireless Charger นะครับ จะมีให้ในรุ่นสูงกว่านี้ นะครับ แล้วก็ กุญแจนะครับ หน้าตาเป็น keyless แบบนี้ นะครับ แล้วก็มีปุ่ม push start ซึ่งก็หน้าตาเหมือนเหมือน Altis นะครับ ในเรื่องของวัสดุภายในนะครับ ก็เรียกว่ายังคงให้สัมผัสที่เราคุ้นเคยในความเป็น Corolla Cross นะครับ จากเจเนอเรชันที่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเช่นกับเรื่องของระบบการขับเคลื่อนนะครับ ที่ก็จะมี Drive Mode ที่เป็นทั้ง อี วี Mode นะครับ แล้วก็เป็นเป็น Hybrid Mode นะครับพวงมาลัยนะครับเป็น Multi Function สาม ก้าน อ่าเท่าที่ดูจากปุ่มควบคุมตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่ายังเป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับในการในการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ในการตอบโจทย์ความสะดวกสบาย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งจุดเปลี่ยนนะครับ ก็ตัว ยู เอส บี ที่เขาจะ เปลี่ยนมาให้เป็นแบบ Type C นะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าจะถูกใจหลายคน เพราะว่าผมเองก็ถูกใจ เพราะว่าเป็นความครบเครื่องในเรื่องของความอเนกประสงค์นะครับ เช่น แอร์ด้านหลังนะครับ เบาะนั่งเนี่ยครับสามารถปรับได้นะครับ ปรับได้ปรับพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ มีเท้าแขนตรงกลางตรงนี้มีช่องวางแก้วน้ำสองช่องนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องไปถึง ห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง ฝาท้ายนะครับ เปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าเบาะด้านหลังเนี่ยพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ที่สำคัญคือเนี่ยตรงนี้นะครับผมชอบมากก็คือมีแผ่นปิดห้องเก็บสัมภาระด้วยนะครับ เพื่อว่า ให้มันดูเรียบร้อยนะครับ เวลาเก็บข้าวเก็บของตรงนี้ได้ไม่รกสายตา นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีชุดเครื่องมือนะครับ เป็นแม่แรงกับชุดปะยางนะครับ คำถามหนึ่งที่ผมสงสัย และผมเชื่อว่าหลายคนก็สงสัย ระบบ Jam Protection ยังมีอยู่หรือไม่นะครับ ใน ฝาท้ายตรงนี้นะครับ ลองดู อ่ะมีครับ นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยที่ชื่อว่า Jam Protection นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถ รื้อเก็บข้าวเก็บของได้ ใครมาปิดเนี่ยรับรองว่าไม่หนีบแน่นอน แล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยครับ ที่เรียกว่าเพียบพร้อมจริงๆครับสำหรับในรุ่นพรีเมียม เพราะว่าเขามีการ เพิ่มตัวระบบความปลอดภัยที่ชื่อว่า Safety Sense เข้ามาให้ แล้วก็ยังมีสัญญาณเตือนกะระยะมาให้ด้วยทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งอาจจะน้อยกว่ารุ่นสูงสุดนิดนึง เพราะว่าในรุ่นนี้พรีเมียมนะครับก็จะมีด้านหน้า สอง ตำแหน่ง แล้วก็ด้านหลัง สี่ ตำแหน่ง รวมเป็น หก ตำแหน่ง คันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่เรียกว่าน่าสนใจมากครับในตระกูล New Corolla Cross ตัว Minor Change นะครับโฉม Minor Change นะครับ ตัวนี้รุ่นอะไรนี่ครับ เป็นรุ่น Premium Luxury นะครับ แต่ว่ามีการอัปเกรดนะครับด้วยการใส่ชุดแต่ง Urban Prestige เข้าไป ชุดแต่ง Urban Prestige ที่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูกัน ครับ เริ่มจากมุมมองด้านหน้านะครับ คือหล่ออยู่แล้วนะครับในเรื่องของงานดีไซน์นะครับ แต่ Urban Prestige นะครับเพิ่มตรงนี้เข้าไปนะครับ เป็นลิ้นต่อกันชนหน้านะครับ ก็จะเพิ่มความดูสปอร์ตดูเท่ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ ต่อเนื่องมาครับที่ด้านข้าง อ่าด้านข้างนะครับ จะเห็นว่า side skirt นะครับ เราจะมีการ decorate นะครับ มีการตกแต่งเข้าไปอีก สอง ชิ้นนะครับอ่าทั้งประตูหน้านะครับ แล้วก็ประตูหลังเป็น สอง ชิ้นนะครับทั้งสองฝั่งซ้ายขวา แล้วก็ส่วนต่อมาครับ หลังคานะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นแบบ panoramic roof นะครับ สไตล์ frameless แล้วก็มีม่านบังแดดปรับไฟฟ้าได้ด้วย ไปต่อครับที่ด้านหลัง ด้านหลังก็มากับชุดนี่นะครับ ชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นเป็น ชายต่อกันชนด้านหลังนะครับหนึ่งชิ้น แล้วก็ตัวนี้นะครับที่เป็นสปอยเลอร์หลังแบบทรงแบบ ducktail นะครับอีกหนึ่งชิ้น ก็เป็นชุดแต่งทั้งหมดรอบคันของชุด Urban Prestige อ่าแล้วก็อย่างที่กล่าวไปนะครับว่าตัวนี้เป็นตัว Urban Prestige นะครับใส่ชุดแต่งเข้าไป แล้วว่า base จริงๆแล้วเนี่ยเขามีพื้นฐานจากรุ่น Premium Luxury นะครับซึ่งก็เป็นรุ่นที่มีการอัปเกรดในส่วนของออปชันต่างๆ มากมายนะครับ ในส่วนของออปชันต่างๆนะครับก็มาครบเลยครับทั้ง wireless charger ในรถนะครับ มีกล้องรอบคันแบบ Panoramic View Monitor สามร้อยหกสิบ องศา มีกล้องวิดีโอบันทึกภาพหน้ารถนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังมาให้ เบรกมือตอนนี้เป็นแบบไฟฟ้า อี พี บี แล้ว แล้วก็มีระบบหน่วงเบรกอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ หน้าจอสัมผัสเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้ว แบบ High Definition นะครับ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อทั้งว่า Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายด้วย หน้าจอของผู้ขับขี่นะครับ จะมาแบบ Full Digital เลย ขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดสาม นิ้ว แล้วก็ชุดแต่ง Urban Prestige นะครับ ชุดนี้เนี่ยบอกเลยว่าทำให้เจ้า New Corolla Cross นะครับ มีความมีความ outstanding มีความโดดเด่นมากขึ้นกว่ารุ่นที่เป็นรุ่น Standard นะครับ ก็เรียกว่าสวยถูกใจเลยนะครับ ซึ่งเจ้าชุดนี้นะครับสามารถจ่ายเงินซื้อแยกไปติดตั้งเพิ่มได้นะครับ ในราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แล้วนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ New Corolla Cross นะครับ ส่วนราคาก็ตามนี้นะครับ แล้วก็นี่คือทั้งหมดนะครับของ New Corolla Cross ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง iAMCAR Channel ด้วย แล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ